สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศี มังกรนะคะ ใน ครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคม วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ความรักชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ความรักชาวมังกรเป็นอย่างไรบ้าง การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อย่างไรแล้วก็พิจารณาในการรับชม ความรักชาวมังกร ครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมนะคะ ชุดแรกเป็นความรู้สึกชาวมังกร ตอนนี้ความรู้สึกของคุณ เป็นอย่างไรบ้าง ตามหน้าไพ่แม่หมอค่ะ ไพ่ชาวราศีมังกรมีไพ่ถ้วยอยู่ไพ่มีหลักสี่ถ้วย ไพ่สี่ถ้วยไพ่เดทไพ่เด็กถือเหรียญ ช่วงนี้ชาวมังกรกำลังคิดทบทวนอะไรบางอย่าง ยังไม่อยาก จะคิดอะไรไม่อยากจะตอบโต้อะไรนะ ก็ยังมีคนหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆมาให้ ยังไม่พึงพอใจกับความรู้สึกปัจจุบันนี้ น่าจะชาวมังกรในบางท่านอาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องมาหลายๆคนนะคะ เข้ามา <coughs> ยื่นความสัมพันธ์ดีๆ แต่คุณรู้สึกว่า ยังไม่สามารถที่จะเลือกได้ ยังไม่สามารถที่จะพูดเลือกได้เนี่ยพูดเหมือนเจ้าชู้เนาะแต่จริงๆแล้วมันเหมือนกับว่ายังไม่โอเคนะ ยังไม่ตัดสินใจนะ สถานะนี้ชาวมังกรอาจจะโสดหรือ เนื้อหอมนะคะชาวมังกรอาจจะโสดนะช่วงนี้นะคะความรู้สึกช่วงนี้นะ นำหน้าไพ่ตามหน้าไพ่แม่หมอนะคะ คุณกำลังส่องดูอยู่คุณกำลังที่จะค้นหาคนที่ใช่แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนปัจจุบันนี้คุณยังไม่พร้อมที่จะตอบ คุณไม่พร้อมที่จะตอบรับนะคะกับความสัมพันธ์ดังนั้นที่เข้ามา ตอนนี้คุณรู้สึกว่า คนที่คุณกำลังคุยอยู่ตอนนี้นะ เขาก็ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเอง คนที่คุณกำลังคุยอยู่นี้ชาวมังกรกำลังคนที่คุณกำลังคบคุยอยู่ตอนนี้นะคะอาจจะเป็นสถานะแค่คนคุยอันนี้ชุดที่สองสถานะแค่คนคุยหรือ ยังไม่ชัดเจนก็เป็นไปได้ว่าคุณกำลังเหมือนไม่พึงพอใจหรอกยังไม่พร้อมหรือว่าไม่พึงพอใจกับความสัมพันธ์ที่เขาหยิบยื่นมาให้คุณตอนนี้มันเหมือนคุณต้องการมากกว่านั้น หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือชัดเจนมากกว่านั้น นะคะคุณรู้สึกว่ามีไพ่อัศวินไม้เท้ามีไพ่สองเหรียญการเจรจาพูดคุยเหมือนกับว่าตอนนี้คุณกำลังคบคุยอยู่ตอนนี้นะคะแต่คุณยังไม่พึงพอใจในสิ่งที่เขายื่นให้เขาอาจจะสถานะแค่คนคุยเช่นเดียวกับเรา เขาก็ดูกับเราเขาก็ดูเราไปก่อนเขากำลังดู ความเป็นไปของเราเช่นเดียวกัน คนที่คุณกำลังคบคุยนั้นตอนนี้เขาก็อาจจะเป็นตัวของตัวเองสูงมีความพร้อม และเป็นตัวของตัวเองเช่นเดียวกัน แต่คุณอยากสานความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนกว่านี้มันเหมือนเป็นไพ่เดทและไพ่เด็กถือเหรียญ ความสัมพันธ์มันเหมือนกับค่อยๆ <coughs> เป็นไป แต่จริงๆแล้วคุณต้องการความชัดเจน นะคะ Emperor ชาวราศีเมษเดทชาวราศีพิจิกนะคะมีส่วนเกี่ยวข้อง ธาตุไฟนะคะแล้วก็ <coughs> ไพ่เก้าถ้วย ไพ่หนึ่งไม้เท้าแล้วไพ่เดอะสตาร์ <coughs> ชาวมังกรพยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์พยายามที่จะ เหมือน มีพยายามมีแรงผลักดันมีแรงใจนะคะที่จะ สานความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อไปชาวมังกรอาจจะสถานะแค่คนคุยสถานะคนกำลังคบคุยอยู่ก็ได้ ความสัมพันธ์นี้มันเหมือน คุณกำลังที่จะ อยาก ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มากขึ้น แต่เขาคนนั้นอาจจะกำลังดูดูไปอยู่เขาก็ยังไม่อะไรกับคุณณตอนนี้เหมือนกับเขารอเวลา เขาอาจจะขอแค่นี้ก่อนคุยกันไปก่อนอีกสักพักความสัมพันธ์มันดีขึ้นหรือว่าต่างคนต่างต้องใช้เวลาสักหน่อยนี่คือความรู้สึกของอีกฝ่าย แต่คุณยังไม่เหมือนกับว่าคุณยังไม่ต้องการที่จะประมาณนี้คุณต้องการที่จะ ความสัมพันธ์มันน่าจะพัฒนามากกว่านี้นี่คือความรู้สึกของชาวมังกรนะคะ ชาวมังกรมีความรู้สึกพึงพอใจกับความรักครั้งนี้ หรือต้องการที่จะสปีดตัวเองนะคะ มากกว่านี้นะหรือไม่ก็พยายามมากกว่านี้ มุ่งมั่นนะคะมุ่งมั่นที่จะ สานความสัมพันธ์ครั้งนี้ นี่คือความรู้สึกของชาวมังกรที่กำลังเจอความรักครั้งใหม่เจอความรักครั้งใหม่กำลังเจอคนที่ใช่ถูกใจ นะคะอันนี้ คุณอาจจะใจร้อนนิดนึงนะอยากสานความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนหรือว่า ความรักน่าจะพัฒนามากกว่านี้ แต่มันเหมือนเราต้องพยายามไพ่บอกว่าเรากำลังต้องพยายามมากกว่าหรือใส่ใจเขามากขึ้นชอบเขาก็อาจจะต้องแบบว่าหมั่นเคี้ยวนิดนึงหรือว่านะ take care ดูแลใจใส่ อัศวินไม้เท้าคุณอาจจะกระตือร้นนะคะกระฉับกระเฉงว่องไวเป็นคน เร็วนะแต่ถือดาบ ความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าแข็งๆไปนะคะถึงคุณจะอยากสานความสัมพันธ์แต่ว่ามันเหมือนกับว่า สิ่งที่เรามอบให้กับเขานั้นอ่ะมันเหมือนมันต้อง ใช้ถ้วยนิดนึงนั่นหมายถึงคุณต้องใช้ความรู้สึกของตัวเองนิดนึงนะคะใส่ใจด้วยความจริงใจนะนุ่มนวลบ้างมาจากความจริงใจบางครั้งมันแข็งไปมากไปหรือเปล่านะถือทั้งดาบถือทั้ง ดาบแล้วก็ถือทั้งไม้เท้านะคะ เหตุผลเยอะไปไหมนะคะ ข้อแม้เยอะไปหรือเปล่าหรือตรงมากไปหรือเปล่าบางครั้งคำพูดก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้อีกฝ่ายนั้นรู้สึก ที่จะ พิจารณานะคะเอาล่ะเราไปดูไพ่ต่อค่ะชาวมังกร เราไปดูไพ่ต่อชาวมังกรตอนนี้เขาคนนั้นของคุณเขาคิดอย่างไร เขาคนนั้นของคุณเขาคิดอย่างไรนะคะ อุ้ยหลุดหลุดหลุด <laughs> มีหลุดด้วย <coughs> ความสัมพันธ์ตอนนี้ถ้าหากมีชาวมังกรกำลังมีปัญหาเรื่องความรักหรือความไม่เข้าใจมีเรื่องราวที่ อะไรที่ลังเลนะแม่หมอก็จะเปิดไพ่ชุดที่สอง ชุดที่สองนะคะเขาเป็นอย่างไรตอนนี้เราคิดอย่างไรนะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไร <coughs> ขออภัยด้วยเนาะ <coughs> อากาศก็นะคะไม่ค่อยจะดีฝนฟ้านะคะ <coughs> ชาวมังกรด้านล่างของคุณนะคะด้านบนเป็นชาวมังกรคนที่ชาวมังกรกำลังคบคุยอยู่นะตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณนะมีไพ่8ถ้วยนะคะ ขออภัยค่ะ9ถ้วยเนาะ Nine of Cups นะคะ9ถ้วยคุณมีความรู้สึกพึงพอใจหรือมีความสุขกับความรักครั้งนี้คุณทนุถนอมเอาใจใส่ดูแลเขานะ แล้วก็ที่ผ่านมานะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยผิดหวังมาแล้วก็ได้กับความรักครั้งเก่าตอนนี้คุณอยากจะสานความสัมพันธ์กับคนใหม่ครั้งใหม่ความรักครั้งใหม่นะคะอยากจะสานความสัมพันธ์กับ คนใหม่ความรักครั้งใหม่ต้องการความสุขนะ <coughs> เนี่ยนะคะเหมือนคุณอยากสร้างความสัมพันธ์ครั้งใหม่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่อยากเจอคนที่ใช่นะอยากสานความสัมพันธ์กับชีวิตใหม่ๆความรักครั้งใหม่อะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ <laughs> ที่จะเข้ามานะคะตอนนี้คุณอาจจะเจอคนที่ถูกใจแล้วนะแต่ก็กลัวนะใจนึงก็กล้ากล้ากลัวแต่ก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดหรือคนที่คุณชาวมังกรเจออยู่ตอนนี้นะคะอาจจะเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจนะแต่ก็ยังมีความกลัวอยู่ลึกๆ กลัวความเสียใจ นะเคยผ่านความเสียใจมาแล้วนะกับเรื่องราวอดีตความรักครั้งเก่า ตอนนี้เจอคนที่ใช่ก็กลัวมีความกลัวแต่ใจหนึ่งก็กล้ากลัวๆแหละนะคะก็ยังพยายามที่จะ หมุนความรู้สึกของตัวเองนะคะหมุนความรู้สึกของตัวเองพยายามที่จะดูแลความรู้สึกของตัวเองแต่ก็นะบางครั้งมันก็ฝืนใจตัวเองเหมือนกันใจหนึ่งก็กลัวแต่ใจหนึ่งก็ชอบเขาอยากสร้างความสัมพันธ์อยากสานความสัมพันธ์สำหรับเขาคนนั้นของคุณเขาคิดอย่างไร นะคะเขาคิดอย่างไรเขาคิดอย่างไร ฝ่ายตรงข้ามหรือคนที่คุณกำลังคิดอยู่ตอนนี้นะชาวมังกรเขาก็มีความลังเลใจอยู่เหมือนกัน เขาก็กลัวความผิดหวังเขาเหมือนกับ เรื่องราวเก่าๆเขาก็มีเหมือนกันนะ ต่างคนอาจจะเคยผิดหวังกันมาแล้วนะคะหรือเคยเจอความรักครั้งเก่า ตอนนี้ความรู้สึกของเราที่หยิบยื่นให้เขา เหมือนเขาก็ยังกลัวเช่นเดียวกัน เราก็เหมือนกับรู้สึกว่าเราชอบเขานะ แต่ในบางท่านชาวมังกรอาจจะ ไปชอบคนที่เขาเคยมีเรื่องราวประวัติอะไรที่เขายังลืมแฟนเก่าไม่ได้ก็ไม่ได้ ก็เป็นไปได้ นะคะ เขาคนนั้นอาจจะมีคนเก่าอยู่แล้ว หรือว่าผิดหวังกันมาเนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังแบบ ยังลืมกันไม่ได้ หรือเขาคนนั้นยังมีเรื่องราวเก่าๆอยู่ในใจนั่นแหละ <coughs> คือเนี่ยเขายังมีความกลัว ในขณะเดียวกันพลังงานกลุ่มนี้ก็พลังงานแบบเนี้ย มันก็สื่อมาถึงชาวมังกรเหมือนกัน มังกรก็ชอบมีความรู้สึกดีๆ อยากสานความสัมพันธ์พัฒนาไปมากกว่านี้ แต่เอ๊ะเขาก็ยังบล็อกหรือว่าเขาก็ยังแบบเบรกไว้อยู่นะ ไม่เต็มที่ แต่คุณก็ยังสู้ พลังงานของชาวมังกรก็ยังที่จะสู้ต่อนะคะ ยังที่จะสู้ต่อ ยังที่จะสามารถอยากจะขอเริ่มต้นใหม่ จริงใจจริงๆนะเนี่ยนะ <coughs> เนี่ย ดังนั้นตอนนี้ความรู้สึกของเราที่หยิบยื่นให้เขาในบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเราให้ไปแล้วเขาไม่เห็นค่าจัง หรือว่าให้เราให้ไปแล้วมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลย เขาหยิบยื่นเขาตอบกลับมาได้แค่บางส่วนที่เรายังรู้สึกว่า มันไม่ชัดเจน ดังนั้นความสัมพันธ์เขาคนนั้นอาจจะยังไม่พร้อมกับเรานะตอนนี้นะคะ ชาวมังกรในบางท่านบาง ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ คุณรู้สึกจริงๆตอนแรกแม่หมอก็นึกว่าคุณก็ลืมแฟนเก่าไม่ได้ หรือว่าเรื่องราวเก่าๆไม่ได้นะ แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าพลังงานบางอย่างของอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกับว่า ถ้าเขาเคยมีเรื่องราวเก่าๆอดีตของเขา เขาก็กลัวความผิดหวังเช่นเดียวกัน ดังนั้นความรู้สึกของชาวมังกรและเขาคนนั้นต่างคนต่างมีความกลัว แต่นะชาวมังกรรู้สึกว่าชอบเขาอยากสานความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้นะคะ ไปได้มากกว่านี้ ดังนั้นเนี่ยนะ <coughs> เราต้องใช้เวลาไปก่อน เราต้องใช้เวลาไปก่อนและถ้าเราชอบเขาจริงๆ ขอไพ่แนะนำค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้หรือไม่ ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้หรือไม่ อัศวินถ้วยค่ะ อัศวินถ้วย เจ็ดถ้วย <laughs> เจ็ดถ้วย <coughs> ราชินีไม้ ราชินีดาบ ราชินี ราชินีดาบ ราชินี แล้วก็เอ็มเพรส ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้หรือไม่ ความสัมพันธ์นี้สามารถไปต่อได้ แต่มันต้องใช้เวลา อัศวินถ้วยคือค่อยเป็นค่อยไป นะคะ <coughs> ความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรที่เหมือนกับว่าความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้า หรือ ดูแล้วยังไปช้า อาจจะเป็นสถานะแค่คนคุย สถานะคนคบกันอยู่ นะคะ อัศวินถ้วยหมายถึงว่าความสัมพันธ์ของคุณจะค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องเร่งรีบหรือว่าให้โอกาสอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะเคยผิดหวัง บางครั้งเขามีความกลัวอยู่ ยังกลัวความผิดหวังอยู่ ดังนั้นเขาต้องการความแน่ใจ ความไว้วางใจ ดังนั้นเวลา เป็นเครื่องพิสูจน์และเวลาจะทำหน้าที่ของเวลา <laughs> นะ ชาวมังกรจะต้องคุณมีไพ่หนึ่งไม้เท้า นั่นหมายความว่า คุณจะพยายาม ทำให้ดีที่สุด ดังนั้นมีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ แต่มันต้อง ใช้เวลานั่นเองนะคะสำหรับความรักของชาวมังกร ช่วงครึ่งเดือนแรกของพฤศจิกนะคะของพฤษภาคมนะคะ <coughs> เอาละวันนี้เราไปดูชุดที่3อีกสักหน่อยสำหรับคนโสดกันบ้าง คนโสดพลังงานคนโสดเป็นอย่างไรบ้างคะ ลุ้นอีก3ใบนะ พลังงานคนโสดนะคะ ลุ้นอีก3ใบนะ ลุ้นอีก2ใบ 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 ลุ้นอีก2ใบค่ะ พลังงานคนโสดเดินซานขึ้นมาตำแหน่งแรก แล้วก็สเตรนนะคะ แล้วก็เด็กถือไม้เท้า3ถ้วย The World <coughs> ชาวมังกรมีเกณฑ์ที่จะมีการเริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งใหม่ หรือว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ The World ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนมีเกณฑ์นะคะ หรือว่าได้เจอกันที่งานสังสรรค์ หรือว่าพบปะเพื่อนฝูง นะคะ <coughs> ดังนั้น ดังนั้นความสัมพันธ์นี้นะคะชาวมังกรคนโสดนะต้องใจเย็นสักหน่อยนึงนะถ้าคุณใจร้อนมากไป นะคะมีเกณฑ์ที่จะ <coughs> ไม่ประสบความสำเร็จ ชาวมังกรที่กำลังโสดหนูก็รู้ว่ากำลังคบหากับใครอยู่นะเขาอาจจะพิจารณาดูเขาคุณอยู่ก็ได้ ดังนั้นนะคะพยายามใจเย็นกับความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเจอกำลังปิ๊งปิ๊งอยู่ณตอนนี้ เรื่องความรักมีเกณฑ์ที่จะ เจอคนที่ใช่ แต่ว่าอย่างว่าอย่าใจร้อนนะชาวมังกรอย่าใจร้อนนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จหรือเจอคนใหม่รักครั้งใหม่ต่างถิ่นต่างแดนหรือเจอในสถานที่เพื่อนมิตรสหายมาเจอกันหรือว่า <coughs> ที่ทำงานนะคะที่ทำงานร่วมกันหรือว่าได้พักผ่อนอะไรอย่างนี้เนาะเหมือนกับว่า <coughs> เจอในที่ที่ งานสังสรรค์งานมงคลนะคะเพื่อนแนะนำมาอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นไปได้นะคะดังนั้นอย่าใจร้อนกับความสัมพันธ์ค่อยเป็นค่อยไปมีเกณฑ์จะเป็นไปได้ดีนะคะอันนี้คือนี่แหละนะ เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญนะคะ <coughs> Page of Pentacles นะคะมีการเริ่มต้นใหม่แล้วนะเจอคนที่ใช่นะคะขอให้พรนี้จงสำเร็จสำหรับคนโสดชาวมังกรทุกท่านทุกคนด้วยนะคะโอเคขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมในวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แม่หมอโดยตลอดเนาะต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะต้องขออภัยถ้าหากแม่หมอพูดผิดหรือว่าคำพูดอาจจะไม่เข้าใจบ้างก็ขออภัยนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าเราพบกันใหม่วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ